ฝนตกถนนลื่น ในค่ำคืนที่ผ่านมาครับทีมงานฟ้าบันดาลเละเลย กระบะชาวบ้านพลาดท่า โจโจเบียดมาทางนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหมเอาไหม เบียดมาที่ เดี๋ยวมือเนี่ย เดี๋ยวโจ เดี๋ยวโจจะเป็นหน่วยกู้ภัย เบียดไปเลยเบียดไป ได้ปะล่ะ โจโจ มันได้วะโจเดี๋ยว หมื่นวะ อ่ะ ลื่นหรือเปล่าหน่วยกู้ภัย ฮะ โอ้สบายเลย <laughs> มาลากมา มาอีกมาอีก พอพอ ได้เบรกไว้ <laughs> โอ้แรงแต่ว่า ถ้าเดี๋ยวออกแห้งเลยหรอวะเนี่ยเออมันเบาๆนึงเนาะ ถอดโซ่ไม่ออกป่ะ เสียงตอกกันอยู่ รถเกตรถไถมีคันนี้ไม่มีกุญแจคันนู้นไม่มีแบต นะ ก็เลยเอาหกล้อลากดีกว่า ไป ตกไม่แรงนะครับพอแต่ว่ามันลื่นนี่แหละ ดินเหนียว กระบะชาวบ้านมากรีดยางครับ ต้องผ่านเส้นทางนี้ ฝนตกถนนลื่นต้องขออภัยครับ ดินก็ติดมากับล้อรถบรรทุกเรานี่แหละ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย ก็รถไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ รอแดดออกค่อยลุยต่อครับ อีก <laughs> แห้งๆเคียงแห้ง
ทำไมเขาก็รอให้ลงสาดอก มือตาย
พุ่งเลยพุ่ง อีกหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง อ้าวอีก อีก อ๋อ โอเค มานี่นะมานี่มานี่
จะมาเขาก็รอลงสาดอก
นี่ วันนี้ไปเอามาได้ใส่เนี่ย สนับสนุนโดยธกสเนี่ย
สั่งสั่งเอา
สร้างเอาแบบธกสดิครับบี้พระคุณต่อเฮาเนาะ
แม่นครับ
เออสนับสนุนโดยธกส ถ้าเกิดไม่มีธกสเราก็ไม่มีขับใช่ไหม เนี่ย โจโจ้โจโจ้ เก็บยัง
พูดฟันถึงมั้งเหรอ
อ่า
เก็บเพื่อไว้